สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาสอนปรับมือ เอ้ย ปรับแขนตามคำขอนะคะ ตามคำขอของคนนี้ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาสอน กดไปที่ดาวขีดสามขีด แล้วก็ กดไปที่รูปตา ซึ่งมันก็สามารถปรับได้ตามใจชอบเลยค่ะ นี่ปรับให้ตัวหายไปได้นะคะ จะปรับยังไงก็ได้เลย นี่หัวล้านด้วย มีหัวล้าน เดี๋ยวปรับไปดูนี่ <laughs> โอเค แต่เราขอปรับแขนสองข้างออกแล้วกันค่ะ แล้วเราต้องมีตัวละครอีกด้วย ซึ่งเราก็ได้เตรียมไว้แล้วนะคะ นี่นะ แล้วเราก็กดไปที่รูปตา แล้วก็ต้องให้ทุกอย่างเหมือนต้นฉบับ ให้สีเหมือนต้นฉบับนะคะ แล้วก็ปรับแขน ปรับตัวออกให้เหลือแต่แขนที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ขอปรับหน้านิดนึงนะคะ ปรับท่าด้วย แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งสีต้องเหมือนต้นฉบับด้วย ขอปรับแป๊บนึงนะคะ จากนั้นก็ทำท่าตามที่เราต้องการเลย แล้วก็ปรับนิ้วด้วย จากนั้นก็เอามือที่เราเตรียมไว้มาติดด้วยกัน อย่างนี้ประกอบด้วยกัน ก็จะได้ท่าใหม่ที่ไม่มีในกาชา <laughs> แล้วก็ปรับความมือต้องใหญ่กว่าตัวละครที่เราเตรียมนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะหุบเข้าไป นี่เสร็จแล้วเป็นไงบ้าง ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊าย